หิวตีนวัยรุ่นเมื่อไรจะโดนสักทีก็รอมาแล้วตั้งหลายปี ไม่เห็นจะมี สักคน
เอาละครับคุณผู้ชมครับสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยนะครับที่ใช้ออกซิเจนหายใจครับวันนี้ก็ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่วันเสาร์ฮาเฮนะครับวันเสาร์เฮฮากับเกม UNO กับผองเพื่อนนั่นเองฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
โอ้ยไม่เล่นยูกิวะ
<laughs> เล่นตัวพี่อะไรยูกิเฮ้ยตอนนี้ยูกิคนเล่นเยอะป่าวะ
<laughs>
เยอะดิ
เยอะเหรอมันยังไม่ตายเหรอเกมนี้
กลับมาลุ่งโลด
ไม่ตาย
เอ้ยวันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษเลยนะถึงแม้ว่าจะไม่รับเชิญอย่างเป็นทางการก็เถอะนะก็คือพสุนะครับฮัลโหล
ฮัลโหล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 
พสุเล่น UNO เป็นใช่ไหม
เล่นได้เล่นได้เล่นได้
เฮ้ยฉลาดเปล่าพี่ต้องการคนฉลาดนะ
<laughs> นั่นออกเกมแล้วเว้ย
เฮ้ยพสุรู้ป่าวว่า ในตี้ของพี่เนี่ยไอ้บอยมันไม่เคยชนะพี่เลยนะรู้
ชนะครั้งหนึ่งไอ้สัตว์
นะ
เฮ้ย
เฮ้ยไม่นับดิบอยให้บอทเล่นนะฮัลโหล
<laughs>
มันไม่เคย
ทั้งหมดเล่นมาสองครั้ง
เฮ้ยมันไม่เคยชนะพี่เลยเว้ยเพราะฉะนั้นพสุน่าจะเจ๋งกว่าไอ้บอยโอเคป่ะ
อ๋อโอเคได้ได้
วันนี้เราจะเล่นกัน3เกมโอเคไหมกติกาคลาสสิกคลาสสิกเลยก็คือแบบลงแล้วก็บวก2บวก2อะไรประมาณเนี้ยนะแล้วก็แบบไม่มีพวกกฎอื่นที่มันน่ารำคาญที่แบบมันทำให้แบบการ์ดเต็มมืออะไรประมาณเนี้ย
อ่า ว้า
โอเคไป let's go ครับผมพสุเล่นเป็นตอนอายุกี่ขวบ
เล่นเป็นตอนอยู่รอดอ
<laughs> อยู่รอดอ
กูเล่นเป็นเมื่อไม่กี่เดือนนี่แหละ
ไอ้บูม มันเพิ่งเล่นได้ไม่กี่เดือนพี่เพิ่งเล่นตอนพี่อายุเกือบ30เนี่ย เอาละเมื่อกี้ตาใครลงวะกูใช่ไหม
ตามมึงอ่ะ มึงคนแรก
เอา
เกมเลยไหม
จัดไปเพราะฉะนั้นกติกากูเปิดก่อนได้เปรียบไอ้น้องวนซ้าย
อ่า อ๋อ
ใครๆก็มีสีเหลืองอย่างนั้นเหรอ
เออโอเคบนซ้ายโอเคได้ได้มี สีเขียวอ่ะ สีเขียว
ไม่เอาเลยเหรอ
เฮ้ย
มีแค่นี้เว้ยมีแค่นี้เว้ย
เอาเลยเหรอ
เฮ้ย
จวนเปล่า
นี่แกคิดอยากจะ challenge กับฉันอย่างนั้นเหรอ challenge ด้วย
เอาเลยเกม
ไหนกูด้วยดิเอามันมีเต็มมือเลย
เอาเต็มไม้เต็มมือ
ไอ้เหี้ยมาสู่พี่สีเขียวเต็มมือเลย
ไอ้เหี้ยเล่นเล่นอย่างกับกลัวชนะ
เอา ให้กูลงการ์ดในมือก่อนได้ไหม
เออ เดี๋ยวดูนะโอเคโอเคปกติแล้วพี่ไม่มีอะไรละ
ไม่ต้องเห็นใจพี่ขนาดนั้นก็ได้นะพี่พูดเล่นจริงๆแล้วพี่เก่งมากนะไม่อย่าบอกไอ้เฮียบูมห้ามเล่นฮะ
โอเค
เหรอที่บูห้องนี่นะ
เฮ้ย
ทวน
ถือ
ไอ้บอยไม่มีสีเขียวไอ้บอยไม่มีสีเขียว
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เออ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 ไม่ต้องเล่น
อ่ะ ไอ้เฮียนี่กวนตีนกูเหรอ
เฮ้ยขอบใจเลย
เฮ้ยเหลือ4แล้วนะพระโซ
อ๋อ อ๋อ
ประสู
เฮ้ย
แต่ประสูมันเหลือ3แล้วนะ
เฮ้ย แย่ละนี่
ไปเปิดมาได้แชมป์เลย
ห้าอย่างนั้นนะบูมเอาไปอีกสัก2ใบแล้วกันนะเอาไปเลยอ่ะ ไอ้บอยจัดการ
ไม่เข้าใจคนชนะอยู่บนหัวมึงแท้ๆไอ้เหี้ย
ทวน
เยอะ
ไอ้เชี่ยบอยบวก2ไอ้พระสูดิ
กูไม่มีอะไรเลยเกม
ไม่
โอ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วหมด
้
เอาตัวไม่มีสีฟ้ามึง
แล้ว
7อย่างนั้นเหรอ ฮะ กูเนี่ยมีสอง
อ๋อ
ไปอีกรอบไป
เฮ้ย
อ่า
เฮ้ย เฮ้ยอย่างงี้เอาไปเลยเอาไป
อ๋อ อ่า
เอา
โอ้
อ่า
ส่วน
เหี้ยนี่ก็ชัวร์อยู่นั่น โอ้
เอ้า
ไม่ว่า
บริเป็นคนดี
สีเหลือง
ห้ามเล่นไปมึงไป
โอ้ไปกูเอาแล้วมึงห้าม
มันไม่ได้
ดี
เล่นกูทำไมเรา
เป็นคนดี
เหี้ยโอ้โห
เออ
เดี๋ยวเฮ้ยประตูมันชักเยอะเกินไปละ
ไม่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 
สีเหลืองงั้นเหรอบูมว่าผสมมีสีเหลืองไหม
สีเหลือง
ว่ามันมี
รู้หรอกพี่ไม่รู้
จำแต่กูจำได้มันมีสีเขียวเยอะมากเว้ย
อะไร
สีของคนดีอย่างนั้นเหรอ
อืม เป็นไงนะคือต้องตะโกนว่า UNO ใช่ไหม
ต้อง
โอ้โหเรียบร้อยขาด
โอ้ยโอ้โห
ใช่ต้องตะโกนว่า UNO
โอ้ยมันมีสามนี่เอง
โอ้มันมีเลขสาม
โอ้แย่แล้วบอย
ส่วน
อ่า
เฮ้ยบูมมีแบบบวกสองบวกสองอะไรงี้ไหม
ไม่มีว่ะ
จะคอมโบอ่ะ
เฮ้ย
เกมมึงลงเลยทำอะไรสักอย่าง
มึง มีป่ะ
เดี๋ยวกูมีแต่แบบ
เกม เอาเลย
กู
แค่ลง
ว่าไอ้เหี้ยผสมมันมีสีเขียวเว้ย
มัน ไม่มีสีเหลืองมันไม่มีสีเหลือง
โอ้ โอ้
มันมีสีเหลืองใช่เหรอ
อะไรก็เกิดขึ้นได้พี่อะไรก็
เออ
สีเหลืองอ่ะกูเชื่อมึง
เกิดขึ้นได้ ไอ้แย่
จวน
ไม่มีสีเหลือง
จั่ว
แค่นี้ก็จวน
จั่ว
แล้ว
เลยนะ
มันมีเพลงโอ้
แสดงว่ามีสีเขียวชัวร์มันมีสีเขียว
เพลงกับคิว อ๋ออ๋ออ๋ออ่ะอ่ะอ่ะเล่นก็เล่นอ่ะ
เอ้า
อ๋อ
โอ้มันดวงดีจังวะ
เย้ยมึงได้บวกสี่
สี สีสี
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย
แดงอะสีแดง
มันมีสีแดงชัวร์ไอ้บอยมันมีสีแดงชัวร์
บวกสี่เลย
มึงไม่ challenge อะไรไอ้โง่เอ้ย
UNO ซะแล้ว
ก็มันมีสีแดงไอ้เกม ไอ้เหี้ยมันมีสีแดงไง
เดี๋ยว กูได้อยู่ไอ้บอย
ก็แค่ลงพี่ก็แค่
กูได้อยู่
เอาเร็ว
ลง
เพราะกูมีบวกสอง
ก็แค่ลงโอ้แย่
ไล่บูมอ่ะ
เออ
เย้
แย่
ไล่
โอเค
ให้บูมอ่ะ
บูมมีสีอะไรวะ
ได้แล้วนะ
ฮ่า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 
เกม
ไอ้กูว่ามัน
ฮ่าฮ่า
สีบูมคือสีแดงเว้ยมึงหาสีอื่นเร็วมึงหาสีอื่น
กูสีอะไรมันลงเล่นแต่สีแดง
เสียอะไรอ่ะ
นี่ไงก็สี
สี
สีเหลืองไง
เหลือง ไอ้บูมเป็นคนดีอ่ะ
พี่บัวโชว์
เด็ดกุละจวน โอ้ยไอ้เหี้ย UNO
เฮ้ย
ไอ้
โอ้ไม่จริ
ได้แล้วพี่เจม
ง
เสียอะไรกันนะ
โอ้โน โอ้โน
ไม่เมื่อกี้ไอ้
พาตูไปจ่วยอีกทีนึง
ไม่
เอ้ย
เดี๋ยวก่อนดิ
ไปจั่วมากลับไปจั่วไม่
เอาไอ้เหี้ยดิ
ไอ้เหี้ยจบแล้วเกม
ไอ้บอยฟังกูไอ้บอยฟังกูไอ้เหี้ยบูมันไม่มีสีเหลืองไอ้บูมันไม่มีสีเหลืองมันเลยต้อง
อะไร กูไม่มีอะไรแล้วกูไม่มีอะไรแล้วเกมกูไม่มีอะไรแล้ว
ไม่เหลือ
สะท้อนกลับไอ้นี่ไอ้โง
สะท้อน่เหี้ยไม่มีอะไร
เอาแดงแดง
ไม่เหลือ
ฮ่าฮ่า เฮ้ย UNO
เฮ้ยอีกแล้ว
ไม่มีสีแดง
มันไม่มีสีแดงมันไม่มีสีเหลืองเอาดิ
ไม่มีสีเดียวต้องลงพี่บูมก่อน
หกเหรอหกดี
โอ้
ที่ผายแล้ว
เฮ้ย
มันน่าจะมีสีน้ำเงินไอ้บอยมันน่าจะมีสีมันไม่มีสีแดงมันไม่มีสีเหลือง
กูทำอะไรได้บ้างกูทำอะไรไม่ได้กูก็ไม่เป็นสีน้ำเงิน
สี ไอ้ควายไอ้มึงไม่คิดจะเก็บ
จวน
พี่บอยสติ
เฮ้ยกูว่าแล้วมันมีนี่
ไม่มีอะไรละเกม
เอาละได้ผลงานแล้วหนึ่งกูรอดตัวแล้ว
โอ้ ย
<laughs> รอดตัวแล้วกู
ไม่คิม
กูแพ้แล้ว
ไป ขี้หมา
อุ้ย
โยนไปฝั่งนู้นก่อนดิ
อะไรวะน่ะกูใช่ไหม
ใช่
เชี่ยเมื่อกี้กำลังดีอยู่แท้ๆอ่ะนี่เลยศูนย์สิ้น
จวน
พี่บอยไม่มีสีฟ้า
เจอ
อันนี้
อ๋อไอ้บอยไม่มีสีฟ้าไอ้บอยไม่มีสีฟ้าทุกคน
เฮ้ยห้ามพี่เล่นระวังเจอการ์ด10 ใบแน่นอน
ฮะ ฮะ ไอ้เพื่อนสุดก็ห้ามเล่นด้วย
อันนี้เลย
ฮะ ไง เฉย
สองใบนะพี่
ลงในเกม
มึงอย่าให้กูเอาจริงละกันไอ้เหี้ยจัว
อ่า
เอา แย่แล้วแปด
สีหน่อย
เปลี่ยนสีหน่อย
เอาแปดกูก็แปดกลับไปเขียว
อ้าว
กูชอบธรรมชาติกูชอบธรรมชาติที่สุด
โอ้ เอาสีแดงมา
เขากันว่าสีแดงนี่มันจะเป็นควาย
อะไรคือลอจิวะ
ไม่ใช่ เข้าใจผิดใช่ไหมโอ้
อะไรคือลอจิวะ
โอ
ให้ไทย้ ภาษาอังกฤษ yellow แปลว่าอะไร
มีไหม
แม่มึง
ไม่ใช่เจลไปสีไปสี
โอ้โห
ไอเจมันมีแน่ๆเลยอ่ะโอ้
บวกสี่ไปเลยมาสุมึงเป็นคน ดีมาสุเป็นคนดี
ก็ดี เอาคนดีอะไร
บวกแปด มึงมีหรือเปล่า
มึงมีด้วยเหรอ
โอ้มาไม่มี
ไอ้บอยโอ้
ไม่มี
ตกใจแล้วก็มันมี
ไม่มีหมดกระสุน
แล้ วจะเก๊กทำไม
จวน
จืดนะเว้ยไอ้บอยไม่มีสีเหลืองไอ้บอยไม่มีสีเหลือง แล้วมึงจะเอาสีฟ้ามาทำเชี่ยเหรอโอ้จัว
ไม่มีสีฟ้า
อย่าลืมสีฟ้ามึงมีการ์ดขนาดนั้นมึงยังไม่มีสีฟ้าอีกเหรอ
ไม่มีสีฟ้าก็ไม่ต้อง
มึงเหมือนกูวันนั้นเหรอ
ไม่มีสีฟ้า
เฮ้ยมันไม่มีจริงเหรอบูม
ไม่มีสีฟ้า
เอาความลับถูกเปิดเผยไอ้บูมมันมานิ่งๆมันแบบอะจัว
เฮ้ย
ผมเข้าใจสมองอยู่
เฮ้ยไอ้บูมไม่มีสีเขียวไอ้บูมไม่มีสีเขียว
เฮ้ยโหมันดวงไอ้มึง มันก็เล่นสีแดงดิ
น่าจะยัง
ดาวอะไรนี่ก็เยี่ยเลย
น่าจะยังไม่พอเอาอีก
โอ้
เอาให้มันเยอะๆไปเลย
แซ่บ
แล้วมันข้ามตาไปเลย
ส่วน
จวนเลย
เจ้า เฮ้ย
โอ้โห
เชี่ยแล้วไงพระสุมึงมีการ์ดพอยัง
วน
นี่ยังมีอีกเหรอ What the fuck เหี้ยอะไรเนี่ย
เจ้า
ไอ้เหี้ยเต็มไม้เต็มมือ
การ์ดในมือนายน่ากลัวจังเลย
ไอ้บูไม่มีสีฟ้าไอ้บูไม่มีสีฟ้าไอ้บูไม่มี
ไม่มีสีแดง
ใช่เหรอมันมีสีฟ้าด้วยดิ
ก็กูลองสีแดงไปมันไม่มีอ่ะ
มันไม่มีสีฟ้าด้วยดิ
ต่อสีฟ้าก็ไม่มีเหรอ
อ่ะกูลองอ่ะมึงไม่มีสีแดงใช่ไหมอ่ะมึงดู
โอ้
นะมีไม่มีอ่ะไม่มี
โอ้
ไม่มี
เฮ้ย
ส่วน
เฮ้ย
มีการขัดไหมจะUNOแล้วน่ะ
มึง
โอ
โอ้
อันนี้
เอาคืนไป
สีฟ้า
สีฟ้าสีฟ้า
แย่แล้ว ไอ้
challenge มันเจมมันกัดเยอะ
ก็เหี้ยแล้วไอ้เหี้ย
กัดเยอะ
เหลือไม่สักใบเจม
เหี้ยแล้วเรา
เล่นเลย
การมันเต็มขนาดนั้นมึงจะ challenge มันทำไมวะ
โอ้ยบอยน่ากลัวยังเลยเพิ่มไปเดี๋ยวนี้
กัดเต็มมือ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
โอ้ย
โอ้มันสูกันเลย
โอ้ย 20ใบเลย20ใบ
ไม่มี
โอ
เลย้
ไม่มีอะไรเลย
กัน มี20ใบเลย
ที่ดูไป
เดี๋ยวนั่งนับกัน
อย่างนี้ก็ต้องลงห้ามเล่นให้บู
อย่างนี้มันก็แก้ทางเลยทุกคนเลยสิ
เฮ้ยเดี๋ยวชิบหายแล้วกูเพิ่งเห็นไอ้เหี้ยบู
เอาอาเล่นมันก็ UNO ไงเจ
โอ้ยพี่ไม่พี่ลืมดู
ม
โอ้ไม่ได้เล่นอีกอ๋อ
ไม่ได้เล่น
ไอ้บอยมึงไอ้บูมึงว่ามันมีอะไรวะ
มึงมีเหลืองป่ะล่ะ
กูมีเหลืองอ่ะกูมีเหลืองแต่กูเปลี่ยนไม่ได้อ่ะกูมีแต่แดงอ่ะตอนเนี้ยเนี่ย
เฮียอย่างงี้กูก็จวน
ไปพอดีเลย
ไอ้บอลชนะแล้ว
เฮ้ย
ไอ้เอาชนะโอเคแสดงว่าไม่มีแดง
พี่บอย มีสีแดง
แดงมันไม่มีแดง
เดี๋ยวไม่มีสีแดงเล่นสีแดงกันไปก่อน
ไม่มีแดงไม่มีแดง
ไม่มีแดงเลยก็ไปก่อน ลง
ตรง
โอเคกูจวน
ไอ้บอยไม่มีสีแดงไม่มี
สีเขียวก็เล่นไป
จวน
ไม่มี
ไอ้บอย
กลับไปรอบนี้
ไอ้
ไม่มีสีแดงไม่มีสีเขียว
เหี้ยนี่ กูมีสีน้ำเงิน
เดี๋ยวมีสีน้ำเงินโอเค
สีแดงสีเขียว อย่างนี้ก็ต้องUNO จวน
เจไม่มีน้ำเงินใช่ไหม
เฮ้ย แดงกับเขียวไอ้บูมแดงกับเขียวมาสุไอ้บอยไม่มีโอเคปะ
โอเคแดงกับเขียวสิ
เอา
แดง
จวน
แดง พูดก็ไม่มีสีแดง
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ใช่
มันไม่มีอะไรวะดองไม่มีสีเขียว
ใช่ มัน ไม่มีเขียว
แดงต่อปะ
มันไม่มีเขียวบูมมีเขียวปะ
ไม่มี
เชี่ยแล้วไง งั้นนี่ไงสัตว์เจอกู
การชนะผมยากอยู่แล้วแต่ไม่
บูมจั่วบูมจั่วไอ้บอยก็ต้องจั่วเว้ย
เออ
เขียวมีอะไรลงเขียวโอ้โห
เฮ้ย
เอ้ย
เฮียดวงดีเกินไอสัตว์คือแดงกับคือห้ามนอกจากเขียวต้องเล่นเขียวอะ
ทำเขียวเล่นเขียว
ไอเจมส์ชนะป่ะ
ไอ้บูมมีเขียวปะ
ไม่มี
แต่กูโน่
อยู่ที่ผมหมดแล้วเว้ยเขียว
UNO เขียวจัว
ไอ้บอยก็ต้องจวน
มันก็ต้องจวนโอเครอบต่อไปมึงชนะแล้วมึงจะเอาอะไร
ไม่ต้องเล่นนะ
เอาเหี้ยนี่กูตีกูเหรอ เหี้ยมีมารผจญว่ะ มีมารผจญว่ะ
รับเล่นก่อนรับเล่นก่อนรับเล่นก่อนมึงอะ
เอา
ฮ่าไอ้มาสุ
ใช่ไหม
ฮ่าฮ่า
ไอ้บ้าตู ไอ้เหี้ย
โอ้ แค่นี้ก็ตีแตกเลย
โอ้ตีแตน
สี่แปด
บ้านเดียวกันช่วยกันด้วย
บอยมึงคิดอยากจะชนะด้วยตัวเองบ้างไหมกูถามจริง
ก็กูก็เล่นด้วยตัวเองมาตลอดอะ
ใช่เหรอ
เคยมีใครช่วยกูไหมอะ
ตอนนี้มึงอยู่ซ้ายกูแล้วโอเคปะเนี่ย มึงอาจจะชนะก็ได้นะเพราะว่าคนที่อยู่ซ้ายกูมักจะชนะเสมอเชื่อกูไหม
ไม่เชื่อ
คือหลายครั้งไอ้ทั้งไอ้บูมก่อนหน้านี้ก็มีบูมไง
ไม่ใช่ อ๋อ
ลงอะทีดิ
เพื่ออ๋อ reverse อ่ะเปลี่ยนซ้ายแล้ว
<laughs>
อันนี้
อ่ะ
อ่า
มันจะลงดำเหี้ยอะไรเนี่ยห้าอะไรบ้าเปล่า
ฮ่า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 
เออฮะ
เอาชิบหายแล้วเอาแปด
โอ
เอา
้
มันไส้บอยว่ะ
โอ้ ฮ่า
จวน
จวน
ยังเล่นแบบชิวๆอยู่ไง
เฮ้ยมันไส้บอยกว่าจวน
อ๋อ
ไอ้เหี้ยนี่
<laughs>
ให้กูเล่นบ้าง
อ๋อ
ให้ไปมาเล่นกันสองคนเลยมาสุ
เล่นสีแดงสองคน
ให้มาเล่นกันสองคนเลย
จวน โอ้ เรน
อะไร
อ๋อไม่สี
กลับไปจวดนาทีที่เกม
ชัวร์ก็ไม่ใช่
มึงคิดว่ากูจะจั่วเหรอวะไอ้เหี้ยของแค่เนี้ยจวน
ไม่มีไพ่ดีๆเลย
เอ้ยโอ้ย
เฮ้ยพี่บูมจะชนะแล้วนะ
สองแล้ววะ อีกแล้ววะจวน
จวน
ไอ้ผสม
UNo
เฮ้ย
เออ
โอ้โห
โอ้โห
กูรับเต็มๆอีกแล้ว
แล้วเลือกแดงด้วย
ไอ้บูมมันเหลืออะไรวะ
เลือกแดงมัน
เออพี่บูมเป็นสีอะไร
ไอ้บูมมันเหลือแดง
เหลืออะไรอะ
เหลือแล้ว
น่าเดี๋ยวแล้วมึงไม่เลือก challenge ถามแม่มึงก็รู้ว่ามันเลือกแดงมันต้องเหลือแดงดิวะ ควายเอ้ย
Fucking stupid cat นี่
ไอ้บูมมันเหลือไอ้บูมมันเหลือเลขสี่สีแดง
เสีย สีแดงต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนเปลี่ยน
สีแดงเลขสี่
มันเปลี่ยนไม่ได้อะมัน
เปลี่ยนสี
เปลี่ยนยังไงดีเปลี่ยน
เปลี่ยนไม่ได้จริงมันเปลี่ยนไม่ได้
เปลี่ยนแล้ว
ยังไงดี
จริงมันเปลี่ยนไม่ได้จริง
แล้ว เปลี่ยนแล้วแล้วมาสู้
เปลี่ยนไม่ได้พี่
มันเปลี่ยนไม่ได้จริงมันเปลี่ยนไม่ได้จริง
เฮ้ยเฮ้ยได้ได้ได้
ไม่นะ
ช้า
ได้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 
เฮ้ยได้จริงเลย เฮ้ยมึงจั่วได้หนึ่งเลยเหรอ มึงจั่วได้หนึ่งเหรอวะสุ
ได้พอดีเลยได้หนึ่งเมื่อกี้เลยมึง
ไอ้
จั่วได้หนึ่งพอดีเลย
ไอ้เหี้ยคือจากใจอะตอนเนี้ยคือกูมีบวก2แต่มันเป็นสีแดงเว้ยถ้ากูลง
กบเลย
อย่า
ปั๊บอะถ้ากูลงปั๊บไอ้บูมันได้ชัวร์กูจวน
ตัว
ให้ก็ได้ให้ก็ได้ให้
โอเคได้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 ไปก่อนพี่
ก็ได้ให้ก็ได้
สีแดงพี่
อ้าว
แล้วเป็นเลขสี่อะ
ก็บอกว่าเลขสี่สีแดง ลงเลขสี่วะเฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้มาสู้
เหมือนมันมีปืนพร้อมกระสุนนะอย่า เดี๋ยวมันยิงไอ้เหี้ย
กูอุตส่าห์เรียกให้แล้วนะแบบเฮ้ยอย่าไปลงอย่าไปลง
กู อุตส่าห์ยอมรับไพ่แล้วอะยอมเลือกไพ่มาแล้วอะ6 ใบอะ
เอา
ขอบคุณ
มาสู้
ไม่
ขอบคุณ
ไม่มีพอดี
ไม่คือเมื่อกี้บอยคือทั้งมือกูมีสีแดงทั้งมือเลยเว้ยทั้งมือเลยเว้ยจริง
ไม่มีอยู่แค่นี้จริงพี่
กูอุตส่าห์แบบยอมโยนเกมให้แล้วอะ
สีฟ้ามา
เฮียมากระดวงกูชื่อมากระดวงจริงๆว่ะ
จวนก็ได้ ไม่ต้องเล่น
กดแค้นพี่บูม
ไอ้กูรู้สึกว่าคำสาปทางซ้ายกูมันไม่ได้ผลว่ะ สี่นี่ เจ็ด ไอ้บอยทีหลังมึง challenge มึงก็อ่านเลขบ้างไอ้เหี้ย
ก็กูบอกเลยว่าสีสีแดง
อะไร
แล้วประตูก็
กูพูดไปแล้ว
มีแต่
แล้วมัน
ลงเลข
สี
ก็ลอง
สี่เนี่ย
สี
เลยสิ
มีแต่สี
ใครไม่รู้วะ
กลับไป
เออโอเคกลับมา
สีของคนดี
กลับไปมึงอ่ะ
กลับ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ไม่มี
กูชนะแล้วรอบเนี้ยกูบอกเลย
โอ้ยบอย
เฮ้ย
พูดว่าอะไรนะ
กูชนะแล้ว
ได้เลยบอย ฮ่า
ก็กูบอกว่ากูชนะแล้วอ่ะ
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ยบูม
เข้ามาเลย
ถ้าพี่บูมมีอีกนี่อย่างเฮียเลยนะ
challenge เฮ้ยมันโห
มันไม่มีทัวร์
กูบอกว่ากูชนะแล้ว
มันมีการทุกสีจบแล้ว GG แล้ว
กูชนะแล้วกูบอกแล้ว
มันไม่รู้สีเหรอ
เหรอ
ไอ้มันมีทุกสีเว้ยมันคือการไม่ตายแพ้แล้ว
พวกสี่เหรอ โอ้ยก็เรายอมแพ้แล้ว
โอ้ ย
ออก
ออกไหมออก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 มาดูออกออก
ไอ้หลุด
ออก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 
ไอ้เต้าบอยฮัลโหลบอยได้ยินเปล่า
ไอ้เหี้ยไอ้ที่บอกไปแล้ว
ได้ยินเปล่าไอ้ไม่ได้ยินไอ้เน็ตหลุดว่ะเฮ้ย
ไอ้เหี้ย เอาไปกันหมดเลย
เน็ตหลุดว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกมเด้งเกมเด้งเซิร์ฟหลุดเซิร์ฟหลุด
เมื่อกี้ใครชนะเมื่อกี้ใครชนะ
ไม่รับ เอาใหม่ไม่รับเอาใหม่เอาใหม่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เอาใหม่
ไอ้บอยยังไม่ชนะไอ้บอยยังไม่ชนะ